ขอเชิญทุกท่านพับกบ พบกับสุดยอดเครื่องชงกาแฟติดอันดับขายดี Cosmo X1
Cos เครื่อง
ขนาดเล็กแต่สเปคคุ้มค่ากระทัดรัดแบบนี้ฟังก์ชันครบ
ขนาด
ตอบโจทย์สายกาแฟ
รุ่น
มีระบบ 2 หม้อต้ม
Dual Boiler
พร้อมแทงน้ำขนาด 2 ลิตรจอแสดงผลการทำงานบอกเลยว่าเลิศสุดจะเป็นปุ่มน้ำร้อน 2 ปุ่มถัดมาสามารถตั้งปริมาณสกัดน้ำกาแฟอัตโนมัติได้
ลิตร ใส่ อีก
ปุ่มสุดท้ายจะเป็นการกดน้ำแบบ
ได้
manual หน้าจอดิจิตอลที่สามารถตั้งอุณหภูมิและเวลาได้สูงจากตะแกรงถึงหัวชง
นั่น ความ
สามารถวางแก้วได้หลายขนาดเลยงานกับด้ามชง
ใช้
58 เทียบเท่าเครื่องใหญ่เลยนะทำเป็นเล่นนี่แล้วที่ชอบมากคือรุ่นนี้สามารถตั้ง
มิล นี่
pre infusion ได้
เป็นการ
พรมน้ำใส่กาแฟไว้ก่อนแล้วค่อยสกัดเป็นน้ำกาแฟออกมาจากนี้ยังตั้งอุณหภูมิของน้ำได้อีกด้วยมั่นใจได้เลยว่าทุกแก้วที่สกัดกาแฟออกมารสชาติจะนิ่ง
นอก ไม่
มาดูการสกัดกาแฟของเจ้า
มัน
Cosmo X1 กันปุ่มปั๊บ
กด
pre infusion ตั้งไว้ 5 วินาทีวินาทีที่
ที
6 ก็จะเริ่มสกัดกาแฟออกมาเป็นไงล่ะ
บูม
มี pre infusion แบบนี้กาแฟอร่อยขึ้นแน่นอนที่เก๋คือการ
อีกอย่าง
steam นมเป็นแบบจอยสติ๊กเวลา
เว
steam นมปรับง่ายมาก steam เร็ว
สติ
แรงไม่แพ้เครื่องใหญ่นะบอกให้ ดูนมที่ได้ออกมาซะก่อนเนียนน้องบาริสต้าที่ร้านก็happy
กรีฟ
มาเทลาเต้อาร์ตกันใหญ่ Cosmo X1 ตัวนี้เขามี
คอย
2 สีนะ มีสีขาวแบบนี้แล้วก็สีดำวัสดุทำจากสแตนเลสแข็งแรงและทนทาน
วัส น่ะ
อยากรู้ราคาแล้วละสิ Worldwide Coffee Birthday ฉลองครบรอบ
เว
7 ปีมอบของขวัญส่วนลดและของแถมอีกเพียบกำลังมองหาเครื่องชงต้องตอนนี้แหละ
พร้อม ใคร
ลดหนักจริง รอบนี้ห้ามพลาดนะ